สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai ให้อาหารปลานะคะเพื่อนๆ พามาวัดนะคะ วัดตะวันตกนะคะเพื่อนๆ ให้อาหารปลาวัดตะวันตกนะคะ ปลาสวยมากเลย ปลาสวยมากเลยเพื่อนๆ ให้อาหารปลาเพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามาให้อาหารปลาแล้วมา พามาเดินนะคะ เดิน ชมบรรยากาศชมทัศนียภาพนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะเพื่อนๆ ชมธรรมชาติ ทัศนียภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ มาให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็เดินเลาะนะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าฝนตกนะคะเพื่อนๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะนะ เราเห็นเครื่องบิน ข้างบนนี้ก็เป็น เจดีย์นะคะเป็นรูปทับนะคะเพื่อนๆ มี9ชั้นนะคะรู้สึกว่าเขาปิดนะคะเพื่อนๆจะปิด ชมทัศนียภาพนะฝนตก ไปหมาดๆนะคะพื้นยังเปียกๆเลยนะคะเพื่อนๆพามาชม ทัศนียภาพวิวสวยๆนะคะ วัดสวยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหอระฆังนะคะมีหอระฆัง ด้านหน้านี่ก็ออกไปทางหน้าวัดนะคะนี่ทางที่จะขึ้นมาเข้าวัดนะคะเพื่อนๆชมธรรมชาติภูเขานะคะ สวย มีเครื่องบินด้วย เห็นว่าเห็นเครื่องบินวิ่ง บินผ่านไหมเพื่อนๆ ฝนลงค่ะ ฝนลงไปปลอยนะคะเพื่อนๆ ฝนลงไปปลอยแล้วนะคะ มีเจดีย์นะคะ เจดีย์9ชั้นนะคะเพื่อนๆ เจดีย์นะคะ9ชั้น เพิ่งบรรจุพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆมีหลายพระองค์นะคะ วัดก่อสร้างทำสวยเลยนะคะกำลังก่อสร้างต่อเติมนะคะเพื่อนๆ เขาปิดนะคะจะขึ้นได้แค่ ชั้นนี้ข้างบนก็ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ เลาะ ฝนตกก็ทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ ฝนตกทำความสะอาดนะคะ นะ ถือโอกาส ทำความสะอาด ปลูกดอกไม้งามมากเลยเพื่อนๆ ดอกไม้งามสวย ดูน้องแมว หน้าศาลาพัก ดูน้องแมว ไปไม่ได้ เดินเขา กำลังก่อสร้างเพื่อนๆ มาเดินเลาะทางนี้ เคาะระฆัง รูปเจ้าแม่กวนอิมเยอะนะคะเขาสร้างไว้เยอะมากเพื่อนๆ มีหลายปางนะคะ มีหลายปางเลยนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสงนะคะขอโทษ เคาะระฆังหน่อยสิเพื่อนๆ มีดอกบัวสายให้ดูด้วยนะเพื่อนๆ บัวสวยมากเลยบัวสาย เจ้าแม่กวนอิม บางหลายพันมือนะคะมีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ